หนูดีมาแล้วจ้า
น้องไนล์น้องไนล์ได้ยินเสียงเหมือน ลาบูลาบูเสียงเหมือนลาบูบูเลยอ่ะ
มามีห้างั้นเราตามหากันไหมครับ
ใช่แล้วน้องไนล์ถ้าอย่างนั้นน่ะเราอยู่ที่สวนสนุก ถ้าอย่างนั้นเราไปตามหาเจ้าลาบูบูกันดีไหม
นี่ครับ
ถ้างั้นไปตามหากันเลยน้องไนล์
ไปกันเลย
อ่ะพี่ดี ลงมาเลยมาตามหาลาบูบูกันมาพี่ดี อุ้ย น้องไนล์ลงไหม
ไม่ต้องกลัวจับพี่ค่ะ
มามาน้องไนล์เร็ว ว้าวน้องไนล์น้องไนล์ลงมาแล้วอะเอ๊ะว่าแต่แล้วเราเจอลาบูบูหรือยังอะ อุ้ยใครสะกิดมามีอะน้องไนล์ เอ้าขุนเขาขุนเขาเจอลาบูบูหรือยัง
หนูได้ยินเสียงลาบูบู
ได้ยินเสียงลาบูบู
ไม่เจอบ้านเจ้าเลย
เราไปตามหาลาบูบูกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปตามหากันที่บ้านเจ้าหญิงเมื่อกี้อ่ะ อุ้ยนี่มันบ้านเจ้าหญิงจริงๆด้วย
อาแม่
เอ้าขุนเขา ขุนเขาเจอสกุชชี่ลาบูบูอยู่ที่บ้านเจ้าหญิงขุนเขาเจอตรงไหนเอ้าตัวนี้มันไม่มีไฟแน่เลยตรงนี้มีไฟไหมไหนทำให้พี่เขาดูหน่อยทำยังไง โอ้โห โอ้โห มีไฟจริงๆด้วยตัวนี้ไม่มีไฟ ตัวนี้ไม่มีไฟเด็กๆตอนนี้เราเจอสกุชชี่กี่ตัวแล้วไหน
ตัว
ขอดูหน่อยสิคะ อ่าตอนนี้เราเจอสกุชชี่ลาบูบูสองตัวแล้ว
ตัว
ตอนนี้นะทุกคนเราได้ยินเสียงลาบูบูอีกแล้วไปเราไปดูกันขุนเขาว่าอยู่ตรงไหนไปเราไปดูกันเลยเอ๊ะ เสียงมาจากทางนี้นะเมื่อกี้น้องๆเขาบอกว่าอยู่ทางนี้ ขุนเขา
มามี
ขุนเขาพาไปหน่อยไปเลยครับ
มามี
ครับค่อยๆขึ้นนะ
อยู่บนต้น อยู่บนต้นมีนี่เปล่า
ไม่อยู่ข้างบนพี่เขาไปแล้วระวังโดนน้องระวังโดนน้อง เอ้าเราไปดูลาบูบูกัน อ่ะเด็กๆสไลด์มาเลยเด็กๆมาแล้ว
ไปแล้ว
ว้าวคน คน โอ้โห อุ้ยเด็กๆนี่มัน ไหนขอมามีดูหน่อย นี่มันสกุชชี่ลาบูบูจริงด้วยไหนขอดูหน่อยครับ โอ้โหมันมีไฟด้วยนะเนี่ยเด็กๆเอ้ย
มันมีไฟด้วย
เนี่ยเมื่อกี้เราลงสไลเดอร์ตัวนี้มาเราก็เจอสกุชชี่ลาบูบูด้วยอ่ะน้องไนล์ใช่ไหมขุนเขา
ได้
แล้วเราจะเจอสกุชชี่ลาบูบูตรงไหนอีกอะขุนเขา
รีบไปอีกทีนึงไปดูกัน
อุ้ย น้องไนล์ น้องไนล์ ได้ยินเสียงไหม ใช่แล้วอุ้ยเด็กๆแบบนี้เหมือนได้ยินเสียงมันอาจจะอยู่ข้างล่างนี้ก็ได้
มันอยู่ไม่มันอยู่ตรงเส้นนี้ก็ได้
ไปดูสิ ตรงบอลนี้แน่ๆเลยขุน
บนเส้นนี้ก็ได้
อ๋อตรงเครื่องบินไปบอกพี่นายก่อน
ไปไปได้
ไปบอกพี่นายก่อนพี่นาย พี่นายเมื่อกี้น้องขุนเขาบอกว่าสกุชชี่ลาบูบู อาจจะอยู่ในเครื่องบินก็ได้ ใช่แล้ว
ยังไง
ไปเราไปดูกันเอ๊ะตรงไหนมีเครื่องบินเนี่ย เฮ้ย ทุกคนเราเจอเครื่องบินแล้ว นี่ไงเครื่องบิน อ่ะเดี๋ยวเราขับเครื่องบินไปตามหาสกุชชี่ลาบูบูกันเลยดีกว่าไป
ไม่ได้
ขับเลยขุนเขาขับเครื่องบินไปตามหาสกุชชี่เลย โอ้ เห็นแล้วขุนเขาบอกว่าเห็นแล้ว อยู่ตรงไหนนะ เออเฮ้ยหรือว่าจะอยู่ในหนอนนี้
ต้องให้หมอมาถ่ายต่อพี่นาย
อยู่ตรงนี้หรือเปล่าขุนเขา
ใช่แล้ว
อุ้ยจริงๆด้วย
แต่ว่าแต่ว่ามันตียาบูบี้
ลาบูบี้ นี่ไง
เบเบ้
เจอสกุชชี่ลาบูบูแล้ว
เบเบ้
เอ๊ะเด็กๆเราเจอสกุชชี่ทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะ
เบเบ้
กี่ตัวแล้วขุนเขา
พี่ยาเบเบ้
อ่าโอ้โห ตอนนี้เราเจอสกุชชี่ลาบูบูมาแล้วทั้งหมด
สอง
สี่ตัวนะทุกคน ครบหรือยังครบหรือยัง
อันนี้ไปหมดแล้ว
น้องไนล์แสดง น้องไนล์แสดงว่าเราเจอสกุชชี่ลาบูบูแล้วใช่ไหม ครบหมดเลยทั้งหมดสี่ตัว นี่ไงเสียงที่เราได้ยินน่ะสรุปแล้วก็เป็นเสียงสกุชชี่ลาบูบูนี่เอง
อืม
ใช่แล้ว
ลาโบลาโบ
ลาโบ
ลา
ลาโบ
โบลาโบลาโบ
ลาโบ ใช่ไหมเด็กๆอ่ะไหนเด็กๆลองร้องเพลงลาบูบูพร้อมกันสิ
ลาโบ ลาโบลาโบลาโบ
โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้เด็กๆชอบสกุชชี่ลาบูบูทุกคนเลยหรือเปล่า
ใช่
ใช่แล้วคลิปนี้เราก็เจอลาบูบูแล้วนะคะคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องหนูดีทีวีแล้วก็ช่องขุนเขาทีวีด้วยนะ
อะไร เพื่อนๆอย่าลืมกินนะเพื่อนๆอย่าลืมกินนะบ๊ายบาย
คลิปนี้ไปแล้วนะ